أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบทอัลญิน บทอัลญินเป็นบทมักกิยะห์มี 28 โองการ บทได้กล่าวถึงการที่ยินจำนวนหนึ่งได้ฟังการอ่านอัลกุรอาน พวกเขาได้ซาบซึ้งในสิ่งที่มีในอัลกุรอาน เช่นความสละสลวยในสำนวน จนกระทั่งพวกเขาได้ศรัทธาต่ออัลกุรอานทันทีที่พวกเขาได้รับฟัง และได้เรียกร้องกลุ่มชนของพวกเขาไปสู่การอีหม่าน บทนี้ได้เปลี่ยนไป กล่าวถึงการให้เกียรติและการให้ความบริสุทธิ์ของพวกเขาแด่อัลลอฮ์ การให้เอกภาพแด่พระองค์ด้วยการเคารพภักดี บทนี้ได้กล่าวถึงการแอบฟังของยิน การห้อมล้อมชั้นฟ้าด้วยยามเฝ้าจากมาลาอิกะฮ์ การส่งเปลวเพลิงแก่พวกยินหลังจากการแต่งตั้งรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และการประหลาดใจของพวกยินต่อเหตุการณ์ที่น่าประหลาดนี้ บทนี้ได้กล่าวถึงการแบ่งพวกยินออกเป็นสองพวก คือยินศรัทธาและยินผู้ปฏิเสธศรัทธาและบั้นปลายของแต่ละพวก หลังจากนั้นบทนี้ได้เปลี่ยนมากล่าวถึงการเรียกร้องของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และการห้อมล้อมของพวกยินรอบๆตัวท่าน ขณะที่พวกเขาได้ยินท่านอ่านอัลกุรอาน บทนี้ได้จบลงด้วยการชี้แจงขอบเขตอำนาจของอัลลอฮ์ ด้วยการรอบรู้สิ่งเร้นลับและการห้อมล้อมของพระองค์โดยการรอบรู้ทุกสิ่งที่อยู่ในจักรวาล
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าได้มีโองการมายังฉันว่า แท้จริงพวกยินจำนวนหนึ่งได้ฟังฉันอ่านอัลกุรอาน และพวกเขากล่าวว่าแท้จริงเราได้ยินอัลกุรอานที่แปลกประหลาด
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
นำไปสู่ทางที่ถูกต้อง ดังนั้นพวกเราจึงศรัทธาต่ออัลกุรอานนั้น และเราจะไม่ตั้งผู้ใดเป็นภาคีต่อพระผู้อภิบาลของเรา
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
และความจริงนั้น ความยิ่งใหญ่แห่งพระผู้อภิบาลของเรานั้นทรงสูงส่งยิ่ง พระองค์ไม่มีภรรยาและบุตร
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
และแท้จริง คนโง่ในหมู่พวกเราได้กล่าวร้ายต่ออัลลอฮ์อย่างเกินเหตุ
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
และแท้จริง เราคิดว่ามนุษย์และยินจะไม่กล่าวเท็จต่ออัลลอฮ์เป็นอันขาด
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
และแท้จริง มนุษย์บางคนเคยขอความคุ้มครองจากยินบางตน ดังนั้นพวกเขามนุษย์จึงทำให้พวกเขายินเพิ่มการหยิ่งจองหองมากขึ้น
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
และแท้จริงพวกเขามนุษย์คิดเช่นเดียวกับที่พวกท่านยินคิดว่าอัลลอฮ์จะไม่ทรงแต่งตั้งผู้ใดขึ้นเป็นศาสนทูต
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
และแท้จริงเราได้ค้นคว้าหาข่าวณชั้นฟ้าแต่เราได้พบหน้าที่นั้นเต็มไปด้วยยามเฝ้าผู้เข้มแข็งและเปลวเพลิง
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
และแท้จริงเราเคยนั่งณสถานที่นั่งในท้องฟ้านั้นเพื่อฟัง แต่ขณะนี้ผู้ใดนั่งฟังก็จะพบเปลวเพลิงถูกเตรียมไว้สำหรับพวกเขา
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
และแท้จริงเราไม่รู้ดอกว่า ความชั่วร้ายนั้นจะให้มีขึ้นแก่ผู้ที่อยู่ในแผ่นดินนี้ หรือว่าพระเจ้าของพวกเขาปรารถนาแนวทางที่ถูกต้องแก่พวกเขา
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
และแท้จริงในหมู่พวกเรานั้นมีคนดีและในหมู่พวกเราก็มีคนอื่นจากนั้นพวกเราอยู่ในแนวทางที่แตกต่างกัน
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
และแท้จริงเราคิดว่าเราจะไม่รอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ในแผ่นดินนี้ และเราจะหนีไม่รอดพ้นไปจากพระองค์
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
และแท้จริงเมื่อเราได้ยินอัลกุรอานเราก็ศรัทธาต่ออัลกุรอานนั้น ดังนั้นผู้ใดศรัทธาต่อพระผู้อภิบาลของเขา เขาก็จะไม่หวั่นเกรงต่อการขาดทุนและความอยุติธรรม
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
และแท้จริงในหมู่พวกเรามีผู้ที่เป็นมุสลิม และในหมู่พวกเรามีผู้ที่หันเหออกจากความจริงดังนั้นผู้ใดนอบน้อมชนเหล่านั้นได้มุ่งสู่แนวทางที่ถูกต้อง
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
และส่วนบรรดาผู้ที่หันเหออกจากความจริง พวกเขาก็เป็นฟืนของไฟนรก
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
และหากพวกเขาดำรงมั่นอยู่บนแนวทางที่เที่ยงธรรม แน่นอนเราก็จะให้พวกเขามีปัจจัยยังชีพที่กว้างขวาง
لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
เพื่อเราจะได้ทดสอบพวกเขาในเรื่องนี้ และผู้ใดหันเหออกจากการรำลึกถึงพระผู้อภิบาลของเขา พระองค์จะให้เขาได้รับการลงโทษอันแสนสาหัส
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
และว่าบรรดามัสยิดนั้นเป็นของอัลลอฮ์ ดังนั้นพวกเจ้าอย่าวิงวอนขอผู้ใดเคียงคู่กับอัลลอฮ์
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
และแท้จริงเมื่อบ่าวของอัลลอฮ์มูฮัมหมัดยืนขึ้นกล่าววิงวอนขอต่อพระองค์พวกเขายินก็ได้ห้อมล้อมเขาอย่างหนาแน่น
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าแท้จริงฉันจะวิงวอนขอต่อพระผู้อภิบาลของฉัน และฉันจะไม่ตั้งผู้ใดเป็นภาคีต่อพระองค์
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าแท้จริงฉันไม่มีอำนาจที่จะให้คุณให้โทษแก่พวกเจ้า
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าไม่มีผู้ใดจะคุ้มครองฉันให้พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ และฉันจะไม่พบที่พึ่งอื่นใดนอกจากพระองค์
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
เว้นแต่ฉันจะเผยแผ่สิ่งที่ได้รับจากอัลลอฮ์และสารของพระองค์และผู้ใดฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์แท้จริงสำหรับเขานั้นคือไฟนรกโดยจะเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
จนกระทั่งเมื่อพวกเขาได้เห็นสิ่งที่พวกเขาได้ถูกสัญญาไว้ แล้วพวกเขาก็จะได้รู้ว่าใครเป็นผู้อ่อนแอยิ่งในการเป็นผู้ช่วยเหลือและมีจำนวนน้อยกว่า
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าฉันไม่รู้สิ่งที่พวกเจ้าถูกสัญญาไว้นั้นใกล้หรือยัง หรือว่าพระผู้อภิบาลของฉันจะทรงกำหนดเวลาในการลงโทษนั้นให้ห่างไกลออกไป
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
พระผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับ ดังนั้นพระองค์จะไม่ทรงเปิดเผยสิ่งเร้นลับของพระองค์แก่ผู้ใด
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
นอกจากผู้ที่พระองค์ทรงยินดีเช่นท่านรอซูล ดังนั้นพระองค์จะทรงส่งผู้พิทักษ์เฝ้าดูแลข้างหน้าและข้างหลังเขา
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
เพื่อพระองค์จะทรงรู้ว่าแน่นอนพวกเขาได้เผยแผ่สารของพระผู้อภิบาลของพวกเขาแล้ว และพระองค์ได้ทรงห้อมล้อมรอบรู้ทุกสิ่ง ที่อยู่หน้าที่พวกเขา และพระองค์ทรงนับจำนวนทุกๆสิ่งไว้อย่างครบถ้วน